สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันบนทางด่วนหรือว่าฟรีเวย์ 101 North นะครับ ก็คือขึ้นทางเหนือนั่นเองนะครับ ฟรีเวย์นี้นี่ก็มีประวัติมากมายนะครับ ประวัติที่เกี่ยวกับตำรวจซะด้วย แต่เรื่องนี้เดี๋ยวเราไว้คุยกันวันหน้าครับ แต่ทุกคนเห็นป้ายนี้ไหมครับ Carpool Only นะครับ Carpool Only คืออะไรครับ Carpool คือเลนที่อยู่ซ้ายสุดนะครับ บ้านเราก็คือก็เหมือนกับเลนขวาสุดนะครับ ที่ว่าเป็นเลนที่รถขับเร็วที่สุดนะครับ แต่บนทางด่วนของอเมริกาเนี่ย เลนซ้ายสุดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็วิ่งได้นะครับ เพราะมันจะมีกฎอยู่นิดนึงนะครับ ว่าเลนซ้ายเนี่ยที่เรียก carpool เนี่ยเพราะว่าคนที่จะสามารถใช้เลนนั้นได้เนี่ยจะต้องมีผู้โดยสารในรถตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราขับอยู่คนเดียวล่ะ เราขึ้นได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้นะครับ ถ้าตำรวจทางหลวง CHP นะครับ หรือว่า California Highway Patrol มาเห็นเข้าเนี่ย เขาสามารถเรียกให้เราหยุดแล้วก็ให้ใบสั่งเราได้นะครับ อันนี้ใบสั่งอันนี้ก็ราคาแพงนะครับ ได้ยินมาว่า 500 เหรียญขึ้นไปนะครับ ก็พยายามระวังแล้วก็ทำตามกฎกันนะครับ จะได้ไม่โดนใบสั่งราคาแพงกันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ